สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูดวงให้น้องทางบ้านนะครับ มาดูไว้หน่อยนะครับ น้องส่งข้อมูลมาทางแชทให้นะครับผม ก็น่าจะเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับ น้องเนี่ยเกิดวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ ปีมะแม ปัจจุบันเนี่ยอายุ สิบเจ็ด นะครับผม ก็เดี๋ยวดูให้นะครับ ก็คือน้องเนี่ยได้ราศี สิบสอง เลยนะครับ ที่ทำออกมาเป็นราศีที่สูงที่สุดนะครับ คนนี้น้องเนี่ยมีบุญวาสนาสูงสุดเลยนะ ราศีสูง หายากนะครับ คนที่ได้ราศีสิบสองเนี่ย คืออนาคตเนี่ย ถ้าไม่นับตอนเด็กหรือวัยรุ่นเนี่ย อนาคตรวยนะครับ พี่ว่าต้องรวยต้องมีเงินนะครับ เพราะว่าสังเกตได้จากกราฟเนี่ย น้องจะได้เกรดสิบสอง สามรอบเลย อันนี้ดีมหาศาลเลยนะครับ โดยพื้นดวงและราศีตัวเองก็สิบสองอยู่แล้ว ดีมากๆเลยนะครับคนนี้ ถ้าได้แฟนราศีสูงๆยิ่งพากันรวยใหญ่เลยนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของตรงอื่นบ้างนะครับ ก็น้องก็จะเป็นคนกตัญญูนะครับ รักพ่อรักแม่นะครับ มีเกรดเก้า ดวงได้รับสมบัติตกทอดนะ ที่มันโชว์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดตอนเนี้ย ตอนเรียนอยู่อนาคตเนี่ย น้องไปทางทำงานราชการได้นะครับ ไปได้ดีเลยนะครับผม คือดวงอาชีพการงานเนี่ยจะมีสองแบบที่ขึ้นมาก็จะไปทาง ทางงานราชการได้ บางคนก็ไม่ขึ้นเลยนะ อันเนี้ยไปได้ แล้วก็อีกอย่างนึงก็เป็นงานค้าขาย แต่เด่นสุดเนี่ยจะเป็นค้าขายนะครับ พี่ว่าก็มีสองแบบ ถ้าค้าขายก็ขายดี ขายเก่งนะครับ แต่ถ้าไปทางราชการก็ไปได้ดีนะครับผม ก็ได้รับสมบัติตกทอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มาดูในส่วนของช่วงที่ดีที่สุดของชีวิตดีกว่านะครับ เอ่อ ช่วงที่ดีที่สุดปีนี้อายุ สิบเจ็ด ตกเกรดสิบสอง ปีนี้ดีนะครับ ที่พี่ดูดีลองสังเกตดูตัวเองนะครับ ถ้าคนทำงานคนโตมาหน่อยก็ได้ได้ลาภก้อนใหญ่ได้เงินก้อนอะไรพวกนี้ถูกหวยเลยเบอร์ หรือทำอะไรก็ดีไปหมดเดือนเนี้ยปีเนี้ย ถ้ายังเป็นวัยรุ่นเป็นเด็กอยู่ก็น่าจะเกี่ยวกับผลการเรียนอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ คือสมหวังในส่วนที่ตัวเองอยากจะไปอยากจะได้นะครับ ปีนี้ดีนะครับ เอ่อ สิบเจ็ดดี สิบแปด ตกนะครับ ดวงตก แต่ว่าตกมามันก็ไม่ไม่ตกสุด แต่ว่าก็ถือว่าตกอยู่นะครับ ก็ สิบแปดนั่นก็ทำบุญเยอะๆนะครับ ก็ไม่ได้เกี่ยวกับพวก เอ่อ ต้องเลือดตกยางอ่อนหรือว่าเสียของรักอะไรพวกนี้ คือดวงตกปกตินะครับผม สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นี่ดี มันจะหล่นแล้วขึ้นหล่นขึ้นนะครับ สิบเจ็ด ดีสุดนะครับ ปีนี้ สิบแปด ก็หล่นมาหน่อย หล่นมาลำบาก สิบเก้า ลำบากนี่ให้ระวังครับ สิบเก้า ก็สูงขึ้นมา ปีนี้ก็เสี่ยงดวงได้นะครับ ถือว่าดี เป็นปีที่เกรดสูงครับ ยี่สิบ ก็มาบรรจบอีกรอบหนึ่งนะครับ ในส่วนที่พี่บอก สิบสอง เกรด สิบสอง สามรอบ ในหนึ่งรอบ ในหนึ่งรอบ สิบสอง ปีของน้องจะดีอยู่ สาม ปีเลยนะครับ ยี่สิบ อีกทีก็ดี ปีนั้นอาจจะประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างก็ได้นะครับ พอ ยี่สิบเอ็ด ดวงตก ที่ตกเนี่ย ดวงมันจะเสียของรัก ช่วง ยี่สิบเอ็ด นะ ณ ตอนนั้นเราก็ไม่รู้อนาคต แต่ณตอนนั้น มันจะเป็นในส่วนของเสียของรักไม่ว่าจะเป็นคนสิ่งของอะไรพวกนี้ครับ ก็ต้องดูไปในอนาคตนะครับ ก็แก้เคล็ดโดยการเดินทางไกลนะครับ ถ้าเข้า ถ้าเข้าเดือนเกิดปุ๊บ เราก็เดินทางไกลไปไหนก็ได้ ออกต่างจังหวัดไปเช้าเย็นกลับก็ได้นะครับ แล้วก็ก่อนไปก็ว่ากล่าวว่าลูกจะเดินทางไกลให้ ขออย่าให้ลูกต้องสูญเสียในส่วนของคนหรือสิ่งของอะไรพวกนี้ครับ ก็บอกกล่าวไป มันเป็นนะ ก็อยู่ในตำรานะครับ ก็ประมาณนี้ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ก็ขึ้นนะครับ ก็สรุป เดี๋ยวสรุปพื้นดวงก่อนนะครับ เป็นคนราศีสูงนะครับ ในหนึ่งรอบหรือ สิบสอง ปี ดีสุดเลย ดีที่สุดเลย สาม ปี ช่วง สิบเจ็ด ยี่สิบ ปีเนี้ย แล้วก็ ยี่สิบ อีกทีหนึ่ง สูงที่สุดเลยนะครับ ดีทำอะไรก็ดีไปหมด แล้วก็ช่วงที่ต่ำที่สุด ที่ให้ระวังเลยก็เป็นช่วงอายุ ยี่สิบเอ็ด ที่ดวงจะเสียของรักนะครับ เอ่อ การงานไปทำงานราชการได้นะครับ ไปได้เลย หรือจะไปค้าขายก็ดี ขายเก่งเลย ขึ้นเด่นเลย สองเกตเลขหกนะครับ แล้วก็เป็นคนกตัญญูนะครับ กตัญญูพ่อแม่ ดวงเกี่ยวกับเลือดตกยางออกไม่เจอนะครับ อาจจะเล็กๆน้อยๆในช่วงที่ตกเกรดสามอะไรพวกนี้ แต่ปีนี้มัน มันไม่ดีอยู่แล้ว ธรรมดานะครับ ก็มาดูในส่วนของ เอ่อ คนรักคู่ครองบ้างนะครับ น้องอาจจะรู้ก็ได้เพราะเป็นวัยรุ่นอยู่ ก็ถ้าเป็นในช่วงอายุ สิบเจ็ด ช่วงปีนี้นะครับ จากกราฟที่แสดงมาเนี่ย มันจะหมายถึงว่าคนเข้ามาแอบชอบ แอบชอบ หรือคนที่คุยอยู่ คนที่เข้ามาพัวพันกับเราอะ มากกว่าหนึ่งคน สองคน สามคน ได้หมดเลยนะครับ ที่เข้ามา แต่ถ้าเขาเข้ามาเนี่ย ก็ถือว่าเขา เขาดีนะ ถ้าเราคิดจะคบเขาก็เป็นเนื้อคู่เรา เพราะเป็นเชื่อม เส้นเชื่อมต่อ โดยไม่มีเส้นตัดแบบตัวนี้ นี่ อันนี้ตัด ถ้าตัดเนี่ย เขาอาจจะ เขาก็เป็นเนื้อคู่แล้วแหละ แต่อาจจะอาภัพ มีตำหนิ มีบกหักมาเป็นไม้ ลูกติดอะไรพวกนี้มันเป็นได้หมด ปีนี้นะครับ ปีนี้มีคนเข้ามานะ ตัดสินใจดีๆได้นะครับ สิบเจ็ด พอ สิบแปด เนี่ยมันก็ต่อเนื่องกัน ก็ยังมีคนเข้ามาในช่วงที่เรา หรือจะติดพันมาก็ได้นะครับ ก็ยังอยู่แต่ว่าอันเนี้ยมีเข้ามาแค่คนเดียว ถ้าเรามีคู่อยู่แล้วเขาอาจจะแอบชอบ หรือถ้าไม่มีก็อาจจะมา มาคุยด้วยคนใกล้ตัวอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับ สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ เรื่อง เรื่องความรักนะ ก็ประมาณนี้ ไม่มีอะไรครับ ดี คนนี้ดีครับ เป็นคนราศีสูง ราศีดีมาก ไม่ค่อยเจอครับโหแล้ว แล้ว เกรดสิบสอง สามตัวเลยนะครับ ได้รับสมบัติตกทอดด้วยนะ ไปดูบ้าง เผื่อพ่อแม่เขาเตรียมมาให้นะครับ โอเค ยังไงคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะ